Ulanzi นะครับ Metal Case ตัวนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบ rig สำหรับ smartphone นะครับ ก็ง่ายๆว่าสำหรับคนที่ต้องการถ่าย video นะครับ จับแบบ handheld ครับ ใช้ smartphone เนี่ย แล้วก็มีตัวเคสเพื่อต่ออุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็น mic ไฟอะไรต่างๆเนี่ยครับ ต่อเพิ่มได้ อ่ะเนี่ยมาดูหน้าตามันจริงๆ หน้าตาจะประมาณนี้ นะครับผม อ่าเนี่ยเป็นหน้าตาจริงๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยสังเกตนะครับ วัสดุจะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ จะมี handheld มาให้สองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวาเลย ตัว handheld เนี่ย ก็นะครับ วัสดุโอเคเลยงานงานเนี่ยเป็นโลหะหมดทุกชิ้นนะครับ อ่า สังเกตจะเป็นโลหะหมดทุกชิ้น ตัวเคสเนี่ยก็จะเป็นโลหะเหมือนกันนะครับ สามารถใส่ได้ตั้งแต่มือถือเนี่ย ก็หน้าจอตั้งแต่ สี่ นิ้ว ห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ จนถึงพวกจอใหญ่อย่างพวก iPhone สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro Max เอส ยี่สิบสาม เนี่ยใส่ได้ นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือเวลาใส่แล้วเนี่ยครับ สังเกตนะครับ พวก port พวกนี้ยังเสียบได้ปกติ บางคนใส่ rig จะเจอปัญหาว่ามันจะชนกับขอบนะครับ ต่ออุปกรณ์อะไรไม่ค่อยได้ ตัวนี้มันคิดมาดีเลย เว้นระยะมาแบบใส่ได้หมดเลย แล้วตัว rig เนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ จะมีช่อง hotshoe ให้ หนึ่ง สอง ด้านล่างอีก สาม สี่ ช่องนะครับ พวกเกลียวหนึ่งต่อสี่เนี่ย ก็จะมีให้นะครับ ด้านบนตรงเนี้ยจะมี สาม ช่องนะครับ ด้านข้างเนี่ย นะครับ ก็เราใส่ handheld ไปแล้ว จริงๆจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่า ข้างล่างก็จะมีเกลียวเนี่ยตรงนี้หนึ่งต่อสี่ให้อีกเหมือนกันนะครับ ตัว handheld เนี่ยครับ ก็จะมีช่อง hotshoe ให้อีก หนึ่ง ช่องนะครับ มีเกลียวหนึ่งต่อสี่ให้อีก สอง ช่องตรงนี้สำหรับต่อพวก อ่า ใครจะใส่พวกตัว arm พวกอะไรพวกนี้ต่อเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เหมือนกันสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ตัว handheld ก็จะเป็น อ่า มีเหมือนกันนะครับ ช่อง hotshoe แล้วก็ช่องหนึ่งต่อสี่ ตรงนี้ด้านหน้านี่คืออะไรนะครับ บางคนก็งงว่า เอ้ย มันจะทำมาทำไม ในข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้จับมือถือแล้ว ตรงเนี้ย มันทำมาคือใส่พวก power bank ครับ ในกรณีที่ถ่าย video ต้องการแบบว่า ถ่ายไปด้วย ชาร์จไปด้วยเนี่ย มันก็สามารถต่อ power bank เข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ครับด้านล่างนะครับ ของตัว handheld ก็จะมี ที่เก็บนะครับ เป็นเขาเรียกว่าหกเหลี่ยมนะครับ ตัวประแจหกเหลี่ยม ในกรณีที่เราต้องการขันอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ก็จะมีมาให้เลยนะครับ ทั้งสอง สองฝั่งเลยนะครับ อ่า ทั้งสองฝั่งเลย ไม่หลุดง่ายนะครับ เพราะข้างในจะเป็นระบบแม่เหล็ก อ่า แม่เหล็กก็คือหมายความว่า ตรงเนี้ยเวลาเราดึงออกมาใช่ไหมครับ ดึงออกมาเนี่ย จะดึงยากนิดนึงนะครับ เพราะตรงเนี้ยสังเกตนะครับ จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูด ดูด ดูดกับตัวประแจหกเหลี่ยมไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครต้องการหา rig นะครับ ใช้งานกับ smartphone เนี่ย ตัวเนี้ย โอเคเลยนะครับ ใส่มือถือใหญ่ๆได้เนี่ย สังเกตนะครับ จับถืออะไรเงี้ย ถ่าย video ได้เลย ตัวนี้